สวัสดีครับ ผมนายราเมศ พงษ์พรหมผู้อำนวยการโครงการชลประทาน บุรีรัมย์นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องของสถานการณ์น้ำในจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็การเตรียมพร้อมรับมือฤดูแล้งที่จะถึงนี้นะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของปริมาณฝนที่ตกก่อนนะครับ ฝนเฉลี่ยของเรานะครับ ปีนี้อยู่ที่ 1,130 นะครับ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์อยู่ประมาณ 15% นะครับ เรามีอ่าง เก็บน้ำที่สำคัญนะครับ ได้แก่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้นะครับ อ่างเก็บน้ำนางรองนะครับ แล้วก็มีอ่างขนาดกลางอีก 15 อ่างที่สำคัญนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งภาพรวมของปีนี้เราเก็บน้ำได้ค่อนข้างน้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 120 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดประมาณ 40% นะครับ ซึ่งในฝนที่ผ่านมาต้องยอมรับว่า ฝนเนี่ยมันไม่ค่อยตกในช่วงตอนใต้เท่าไหร่ หรือทางต้นน้ำเท่าไหร่จะไปตกในช่วงของกลางแล้วก็ช่วงปลายนะครับทำให้เราเก็บน้ำได้น้อยกว่าปกตินะครับ ซึ่งมีผลต่อการ บริหารจัดการน้ำแน่นอนนะครับในจังหวัดนะครับ ซึ่ง ทางโครงการบุรีรัมย์ก็ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำตามลำดับนะครับ ก็คือเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำจระเข้มากนะครับ ซึ่งอยู่ทางตอนกลางนะครับ อ่างจระเข้มากตอนนี้ก็มี น้ำอยู่ที่ 47% นะครับ แล้วก็อ่างห้วยตลาดจะอยู่ที่ 46% ซึ่ง2อ่างนี้เป็นอ่างที่มีความสำคัญมากๆนะครับในการอุปโภคบริโภคเพราะใช้น้ำดิบในการดูแลคนในเมืองนะครับของบุรีรัมย์นะครับ ตรงนี้ทำให้เราต้องมีการบริหารจัดการน้ำนะครับที่ค่อนข้างประณีตนะครับ ในส่วนของภาพรวมนะครับ ก็ยังถือว่าปีนี้ อย่างที่ทราบนะครับ อันนี้กราฟนะครับที่แสดงถึงกราฟเป็นสีเหลืองนี่คือปีนี้นะครับ ปีสีเขียวนี่คือปีที่แล้ว ก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่อ่างก็จะมีปริมาณที่น้อยกว่านะครับ อยู่ประมาณถึง 20% เลยทีเดียวนะครับ แต่ในเรื่องของการอุปโภคบริโภคนั้นเราก็ยังค่อนข้าง วางใจได้นะครับ เพราะว่าเรามอนิเตอร์ทั้งตัวประปาส่วนภูมิภาคนะฮะทั้ง 16 สาขานะครับ ทั่วจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งลักษณะของน้ำที่จะใช้เป็นน้ำดิบในการผลิตประปาก็ยังถือว่าอยู่ในปริมาณที่พอเพียงครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางโครงการชลประทานบุรีรัมย์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ มีการบริหารจัดการด้วยการเติมน้ำนะครับ จากสถานีสูบน้ำลำปลายมาศนะครับ เราเติมน้ำตั้งแต่ช่วงปลายฤดูฝนนะครับ ที่จะเข้ามาในอ่างจระเข้มากนะครับ ตรงนี้เราก็ระยะทางทั้งสิ้นประมาณ 16 กิโล เราได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ ทั้งประชาชนและก็เกษตรกรในการอุปโภคบริโภคเป็นหลักเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสาโรจน์ เงาพมินทร์หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการชลประทานบุรีรัมย์ครับ ในส่วนของการเพาะปลูก พืชนาปังปีนี้นะครับเนื่องจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีปริมาณน้ำค่อนข้างจะน้อยนะครับคิดเป็น 40% นะครับของอ่างเก็บน้ำทั้งหมดนะครับ ส่วนอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้ำน้อยนะครับเราก็ส่งรณรงค์ให้งดการเพาะปลูกทำนาปังในพื้นที่นะครับเราก็มีการส่งเสริมทำการเพาะปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยและก็ส่งเสริมในการเกี่ยวกับน้ำอุปโภคบริโภคเป็นหลักครับ ส่วนอ่างที่มีปริมาณน้ำมาก ได้แก่อ่างเก็บน้ำลำตะโคงที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งมีปริมาณน้ำอยู่ 74% นะครับปีนี้เราก็ ส่งเสริมให้มีการทำนาปังนะครับซึ่งเราจะเอาโครงการเปียกสลับแห้งนะครับเข้าไปเสริมด้วยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดน้ำนะครับและก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ตามนโยบายของกรมชลประทานครับ
ครับในส่วนของการบริหารจัดการน้ำที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับก็ในเรื่องของการบูรณาการนะครับร่วมกับทางภาคส่วนของจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรและสหกรณ์นะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับการประปาส่วนภูมิภาคแล้วก็ทางปภ.นะครับที่จะมาดูแลประชาชนทั้งในเขตและนอกเขตนะครับชลประทานนะครับโดยเฉพาะความห่วงใยในเรื่องของประปาชุมชนนะครับซึ่งเราต้องประสานงานกับหน่วยงานก็คือองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับที่จะ ตรวจสอบนะครับว่าตรงไหนที่มีจุดไหนที่ขาดน้ำเราจะได้ เข้าไปบริการและก็ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับผม โดยสรุปสถานการณ์น้ำในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโครงการชลประทานบุรีรัมย์ก็ขอสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าเราจะมีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอไปถึงตลอดหน้าฤดูแล้งนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ฝากในเรื่องของ การใช้น้ำนะครับอย่างรู้คุณค่าทั้งภาคของประชาชนภาคของเกษตรกรนะครับการใช้น้ำอย่างประณีตก็จะมีส่วนสำคัญนะครับการประหยัดน้ำร่วมกันนะครับเพื่อเราจะได้ผ่าน ฤดูแล้งนี้แล้วก็มีน้ำเพียงพอในทุกๆภาคส่วนครับ สวัสดีครับ
ติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook คป.บุรีรัมย์และเว็บไซต์โครงการชลประทานบุรีรัมย์ค่ะ